แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วที่งอกริมตลิ่งเนี่ยจะเป็นของใคร ขอตอบเลยนะคะว่าที่งอกริมตลิ่งเนี่ยอาจเป็นได้ของทั้งเอกชน หรือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินค่ะ โดยเราจะดูที่ถ้าที่งอกริมตลิ่งนั้น งอกออกมาจากที่ดินของเอกชน ก็จะเป็นทรัพย์สินของเอกชน แต่ถ้างอกออกมาจากสาธารณสมบัติ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ คลิปนี้ออมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าหากเกิดที่งอกริมตลิ่งแล้วที่งอกนั้นจะเป็นของใคร มาฟังคลิปนี้กันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ออมก็ขอฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะคะ ค่ะ จากหัวข้อที่ออมได้เกริ่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตามมาตรา 1308 เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าที่ดินแปลงใดเกิดที่งอกริมตลิ่ง ที่งอกย่อมเป็นทรัพย์สินของเจ้าของที่ดินแปลงนั้นค่ะที่งอกริมตลิ่งคือเป็นที่งอกริมตลิ่ง ซึ่งฤดูน้ำตามปกติเนี่ยน้ำท่วมไม่ถึงค่ะ และต้องงอกจากริมตลิ่งไปสู่กลางแม่น้ำลำคลอง ทะเลหรือว่าทะเลสาบค่ะ และต้องเป็นการงอกโดยธรรมชาติด้วยนะคะ ถ้าเอาดินไปถมเนี่ยไม่ถือว่าเป็นที่งอกริมตลิ่งค่ะและที่ดินที่เป็นทรัพย์ประทานนะคะจะต้องติดกับที่งอกด้วย โดยที่ไม่มีสิ่งใดกั้นขวาง และเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วที่งอกริมตลิ่งเนี่ยจะเป็นของใคร ขอตอบเลยนะคะว่าที่งอกริมตลิ่งเนี่ยอาจเป็นได้ของทั้งเอกชน หรือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินค่ะ โดยเราจะดูที่ถ้าที่งอกริมตลิ่งนั้น งอกออกมาจากที่ดินของเอกชน ก็จะเป็นทรัพย์สินของเอกชน แต่ถ้างอกออกมาจากสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ก็จะเป็นของสาธารณสมบัติของแผ่นดินค่ะ แล้วถ้าที่งอกริมตลิ่งนั้นงอกออกมาจากของเอกชน มันก็ต้องดูว่าเป็นที่ดินที่มีโฉนด หรือว่าเป็นที่ดินมือเปล่า ถ้าเป็นที่ดินที่มีโฉนดเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยก็จะได้กรรมสิทธิ์ในที่งอกตรงนั้นด้วยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าจะมีการแย่งการครอบครองนะคะ ก็ต้องใช้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์10 ปีนะคะ ในกรณีที่ที่ดินที่งอกออกมานั้นน่ะเป็นที่ดินมือเปล่า อันนี้คือเจ้าของที่เป็นเจ้าของที่ดินมือเปล่าเนี่ยจะได้แค่สิทธิ์ครอบครองนะคะ ถ้ามีการแย่งการครอบครองเนี่ยต้องฟ้องภายในระยะเวลา 1 ปีค่ะ ก็สรุปง่ายๆนะคะว่าที่งอกริมตลิ่งเนี่ยถ้าที่ดินนั้นงอกออกมาจากที่ดินของใครก็คนนั้นแหละค่ะเป็นเจ้าของค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะออมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย หากได้แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จะมีน้องแอดมินคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในการปรึกษากับทนายความมีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถสอบถามน้องแอดมินได้เลยค่ะ ท้ายนี้ออมก็ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy และ Modern Law Podcast ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ออมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ